และตอนนี้ค่ะเรายังมาอยู่กันภายในงานของ Bangkok International Motor Expo 2023 ค่ะ ส่วนสำหรับในโอกาสนี้ค่ะ เราได้มาอยู่กันที่ VOLVO นั่นเองค่ะ ส่วนสำหรับในโอกาสนี้ค่ะ ได้รับเกียรติจากทางท่านผู้บริหารของทาง VOLVO ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ ขออนุญาตให้แนะนำตัวเองให้กับทางบ้านเมืองออนไลน์ได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ภัทรพงศ์อัชปาสิริครับ ผมเป็น Commercial Operation Director ของ VOLVO Car ประเทศไทยครับ
สำหรับงานของเราในครั้งนี้ต้องบอกว่าเห็นทาง VOLVO ดูเหมือนจะมีเป็นคอนเซปต์ด้วยใช่ไหมคะวันนี้มีเป็นคอนเซปต์อะไรมาให้ทุกท่านได้รู้จักกันคะ
คอนเซปต์ของ VOLVO เรียบง่ายครับ เพราะว่าของเราเนี่ยเป็น Scandinavian Design เพราะฉะนั้น
ค่ะ
สิ่งที่มันเน้นในเรื่องของ minimal เรื่องของความเรียบง่าย ใช้สอยได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นดูจากสไตล์บูธของเราก็จะเห็นนะครับ เส้นสายหรือว่าสีสันที่เราเลือกใช้ต่างๆนะครับ ดีไซน์ก็จะสะท้อนความเป็น Scandinavian นะครับ
ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะไปถึงตัวไฮไลท์วันนี้เห็นมีรถมากมายหลากหลายรุ่นเลยจากทาง VOLVO เรามาเริ่มจากตัวไหนกันก่อนดีคะ
ใช่ จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ก่อนเลยดีกว่าไหม เพราะว่า หลายๆท่านคุ้นเคยกับแบรนด์ VOLVO อยู่แล้ว VOLVO ในปัจจุบันเองเนี่ยเป็นผู้นำในเรื่องของรถไฟฟ้านะครับ เพราะว่าเราเองเนี่ยเปิดตัวรถที่เป็น Plug-in Hybrid มาตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปัจจุบันเนี่ยแนะนำรถทุกรุ่นที่เข้าสู่ตลาดก็จะเป็น Plug-in Hybrid และไฟฟ้า 100% เท่านั้นงั้นรถที่มาโชว์ในบูธวันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถที่เป็นรถ Plug-in Hybrid กับไฟฟ้าล้วนๆจริงๆ ซึ่ง รถที่โชว์ในบูธก็จะ cover ครอบคลุมนะครับรถทุกรุ่นของเราเท่าที่มีจำหน่ายในปัจจุบันตั้งแต่น้องเล็กสุดอย่าง XC40 แล้วก็ C40 ที่เป็น Pure Electric ก็คือไฟฟ้า 100% นะครับจนถึงรถ รุ่นเปิดตัวใหม่อย่าง EX30 ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนกันยา แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นพวงมาลัยซ้าย เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูตัวเป็นๆที่เป็นพวงมาลัยขวา
ได้เลยค่ะ
นะครับตามที่ลูกค้าได้เรียกร้องเลยในขณะเดียวกันเนี่ยรถ Plug-in Hybrid ในรุ่นต่างๆของเราก็ยังมีจำหน่ายอยู่ไม่ว่าจะเป็น S60 V60 นะครับ XC60 หรือว่า XC90 ซึ่งทุกรุ่นอยู่ในบูธวันนี้แล้วครับ
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกกันเลยค่ะ
คันนี้ก่อนเลยไหม
นี่เลย
นี่เลย รถรุ่นขายดีรุ่นหนึ่งของเราเลย
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้คือ C40 Pure Electric หรือเป็นรถไฟฟ้า 100% นั่นเอง จริงๆ คันนี้เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานประมาณสักปีกว่าๆนะครับ ซึ่ง เพิ่งเปิดรุ่นย่อยเพิ่มเติมเมื่อตอนกลางปีในเดือนมิถุนาก็คือตัวที่เป็น Single Motor นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 290,000 บาทนะครับ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยรถไฟฟ้าเรานำเสนอทั้งในรุ่นที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวแล้วก็มอเตอร์คู่นะครับ ซึ่งให้ทั้งความประหยัดนะให้ในเรื่องของสมรรถนะควบคู่กันไปนะครับ อย่างคันนี้เองเนี่ยถ้าดูจากเส้นสายดูจาก รูปแบบก็จะเห็นได้ชัดเจนสะท้อนถึงความเป็น VOLVO สะท้อนถึงความเป็นรถไฟฟ้านะครับ
เพราะฉะนั้นก็คือต้องบอกว่าได้ทั้งในเรื่องของความประหยัดด้วย แล้วก็ขับสบายด้วยนั่นเองนะคะ
สมรรถนะแน่นอนสมรรถนะแน่นอนนะครับไม่พูดถึงก็คงไม่ได้เพราะรถไฟฟ้าทุกคนรู้อยู่แล้วว่านอกเหนือจากความประหยัดแล้วพละกำลังนะครับ ให้แรงกำลังแรงสูงสุดในขณะเดียวกันรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆในปัจจุบันเนี่ยลูกค้าอาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ยรถไฟฟ้าขับแล้วชาร์จแล้ววิ่งได้ไกลมากน้อยแค่ไหน รุ่นใหม่ที่เราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกลางปีอย่างตัวที่เป็น single motor เนี่ยขับได้ไกลถึง 500 กว่ากิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นการใช้งานของรถไฟฟ้าในปัจจุบันก็จะเห็นว่ามันสะดวกสบายขึ้นมากนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็สามารถมั่นใจได้นะคะโหชาร์จทีหนึ่งนี่ได้ไปแบบว่า 500 กิโลเมตรได้เลยนะคะอ่ะอันนี้เป็นเพียงแค่ตัวแรกเท่านั้น เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ
ลองไปดูนะครับคันกลางอย่างที่เราโชว์เพราะว่า
ได้เลยค่ะ
รถรุ่นหนึ่งที่ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็น iconic หรือว่าเป็นรถที่ VOLVO ยังขายดีอยู่ตลอดกาลตัวหนึ่งก็คือรถที่เป็นแวนหรือตัวที่เป็น
ค่ะ
V60 นะครับซึ่งใน segment นี้จริงๆต้องบอกว่าก็ VOLVO น่าจะเป็นผู้นำอยู่ในตลาด
อืม
นะครับตัวที่เรานำเสนอก็ยังเป็นตัว V60 Plug-in Hybrid อยู่ตัวนี้นะครับซึ่งสีนี้ก็เป็นสีใหม่นะครับเป็นตัว Platinum Grey ก็แล้วก็ล้อแม็กลายใหม่นะครับซึ่งนำมาให้ลูกค้าได้ชมกันในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับก็เป็นตัวนี้ภูมิใจนำเสนอเพราะว่าด้วยรูปลักษณ์แล้วก็ด้วยรูปแบบของการเป็นรถ แวนนะครับหรือรถ estate อย่างที่คนไทยบางท่านเรียกอยู่เนี่ยก็ตอบโจทย์ของการใช้งานในรูปแบบของครอบครัวนะครับครอบครัวที่ไม่ใหญ่มากหรือครอบครัวหรือ
อืม
เล็กๆที่ต้องการขน สัมภาระเพิ่มเติมหรืออะไรต่างๆก็สะดวกกับการใช้สอย
อ่า
นะครับก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานนะครับในปัจจุบัน
ค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วตัวนี้เห็นว่าสีคือสวยมากๆด้วยนะ ดูเหมือนแบบไม่ซ้ำใครด้วย
ใช่ ใช่
นะคะ ก็สามารถลองมาดูกันได้นะคะป่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ
ครับก่อนจะไปถึงน้องเล็กสุดพาไปดูพี่ใหญ่สุดก่อนดีไหม
ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะ
พี่ใหญ่สุดก่อน
ตัวไหนนะคะ
นะครับตัวนี้อยู่ทางด้านหลังซึ่งจริงๆก็เป็นสีใหม่ซึ่งเพิ่งนำเสนอใน
พี่ใหญ่สุดของเรา
Model Year 24 หรือเพิ่งเปิดตัวในปีนี้นี่เอง
ค่ะ
นะครับก็ตัว XC
นี
90 นะครั่บอาจจะดูสีสันเอ้ยรถรุ่นใหญ่แต่ทำไมดูสีสันมันถึงดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูออกจะ
อ่า
มีความเป็นคนรุ่นใหม่อยู่ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อ่า
นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ XC 90 เปิดตัวในสี
นี่
นะครับ
ดูหล่อมากเลยนะคะคันนี้ มาเดี๋ยวเราไปชมกันใกล้ๆได้เลยค่ะ
ได้ครับ
นี่ค่ะ XC90 นะคะ
นะครับ
นี่
ยังคง ในเรื่องของความเป็น plug-in hybrid แต่ในขณะเดียวกันด้วยความเป็นพี่ใหญ่เนี่ย7ที่นั่งนะครับ
ค่ะ ว้าว
งั้นเหมาะกับครอบครัวขนาดใหญ่แน่นอน
อืม
แล้วก็ให้สมรรถนะในเรื่องของพละกำลังนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานโดยทั่วไป แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ยังไม่พร้อมที่จะไปรถไฟฟ้าเนี่ย plug-in hybrid ก็จะตอบโจทย์
อืม
นะครับเพราะว่า plug-in hybrid ในด้วยแบตเตอรี่ตัวใหม่ๆที่เราใส่เข้ามาในรถ plug-in hybrid รุ่นใหม่ๆเนี่ยอย่างตัวเล็กๆ อย่าง V60 เนี่ยวิ่งได้ถึงประมาณ 90 กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งในขณะที่ถ้ารถตัวใหญ่ๆ อย่างนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะวิ่งได้ถึงระดับ 70-80 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า
ค่ะ
เรามีรถหลากหลายรุ่น ซึ่งครอบคลุมการใช้งานไม่ว่าลูกค้าจะต้องการการใช้งานในรูปแบบใดนะครับ
อ่า
รถครอบครัว 7 ที่นั่งใน segment นี้น่าจะมี XC90 ตัวนี้แหละครับที่น่าจะดีที่สุด
ตอบโจทย์อย่างแน่นอนถ้าหากว่าใครที่สนใจสำหรับรถแบบ 7 ที่นั่ง แต่เดี๋ยวนะคะมารีแอบเห็นตรงด้านนี้ค่ะ Get Benefit up to
โอ้ ตายแล้วลืมได้ยังไง
1 ล้าน อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ลืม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 
ค่ะ คืออะไรคะเนี่ย
ก็สมนาคุณลูกค้าพิเศษนะครับ เฉพาะในช่วงงาน
ค่ะ
Motor Expo
อ่า
นะครับ ด้วยความที่พี่ใหญ่เองเนี่ยนำเสนอสีใหม่มาแล้ว ก็มอบสิทธิประโยชน์ให้กับลูกค้าสูงสุดถึง 1 ล้านบาท
ว้าว
นะครับ1ล้านบาทซึ่งก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกในนั้นก็พูดคุยกับทางตัวแทนขายได้ เพราะว่ามันก็จะมีทั้งไม่ว่าในแง่ของดอกเบี้ยประกันหรือว่าของแถมอะไรต่างๆนะครับก็รวมอยู่ในนั้น
ค่ะ โอ้โหเพิ่งเห็นเหมือนกันค่ะ ตื่นตาตื่นใจเลย เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะทราบว่าไอ้ตัว Benefit 1 ล้านตรงด้านนี้คืออะไร มาพูดคุยกันได้ภายในงาน Motor Expo
มาพูดคุยกันได้ภายในงาน Motor Expo ครับ
<laughs> ได้เลยค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ใช่ไหมคะที่เราจะมาพูดคุยกันเห็นมีอีกหนึ่งรุ่นด้านนี้
โอ้ย
ใช่ไหมคะ
ตายแล้ว แล้วเราจะเข้าไปได้ไหมเนี่ยดู
<laughs> อันนี้คือรุ่นอะไรนะคะ
EX30
อ่า
ครับเป็นรถไฟฟ้าน้องใหม่ล่าสุด ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนกันยายนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เตรียมที่จะส่งมอบในไตรมาสแรกของปีหน้าแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่เห็นนะมารีเห็น
โอ้ เนื้อหอมมากๆค่ะ
ตอนนี้ เมื่อกี้เผลอแป๊บเดียวหันกลับไปมองอีกทีนึงตอนนี้
<laughs> ค่ะ
ได้แน่นเรียบร้อยแล้ว
เป็นน้องใหม่แต่ว่าเนื้อหอมมากเลยนะคะนี่หูยแต่คือเราจะได้เห็นบรรยากาศเลยว่านี่ขนาดเป็นเพียงแค่วันสื่อคนยังเยอะขนาดนี้เลยนะที่ให้ความสนใจน้องใหม่ของเรา
นั่นน่ะสินะครับยังแปลกใจว่าจริงๆวันนี้เป็นวันสื่อมวลชนเป็นวันสื่อมวลชนเหมือนที่เราทราบแต่ว่ากลายเป็นว่า
<laughs> ค่ะ
ลูกค้าให้ความสนใจ
อ่า
นะครับเราเดินเข้าไปดูข้างในกันไหม
ได้ค่ะเชิญค่ะเรียนเชิญได้เลยค่ะ
เราจะแทรกไปด้านไหนดี
นี่ตรงด้านนี้ยังว่างค่ะตรงนี้ยังพอมีที่อยู่ค่ะ <laughs> นี่เลยโอ้โหสวยตั้งแต่ด้านหน้าด้านใน
ครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่เห็นนะครับลูกค้าให้ความสนใจ
อืม
ชมกันเป็นอย่างมากจริงๆอย่างที่เรียนตั้งแต่เมื่อสักครู่ตัว EX30 เนี่ยเราเปิดตัวตั้งแต่ตอนที่7กันยาที่ผ่านมาซึ่งในรอบนั้นเนี่ยก็ได้รับความสนใจ เป็นอย่างมากจริงๆ แล้วลูกค้าให้ความสนใจจองรถเข้ามากันอย่างมากมายนะครับ เรายังมีกำหนดการส่งมอบที่เราแจ้งไว้ตั้งแต่แรกก็คือประมาณไตรมาส 1ของปีหน้านะครับ ทุกอย่างยังดำเนินการตามแผนงานนะครับตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับตัว EX30 เองเนี่ยนำเสนอใน 3 รุ่นย่อย
อืม
ก็คือตัวที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับพอเริ่มต้นที่ราคา1,590,000ในขณะเดียวกันตัวที่เป็นมอเตอร์เดี่ยว แต่ว่าเป็น อุปกรณ์ตกแต่งในรุ่น Ultra เนี่ยอยู่ที่1,790,000นะครับในขณะที่ตัวท็อปเนี่ยจะเป็นมอเตอร์คู่ตัว Twin Motor เนี่ยจะอยู่ที่ 1,890,000นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าด้วยรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ
อืม
ต้องบอกอย่างนี้เพิ่มเติมด้วยเพราะว่าตัว EX30 เนี่ยเป็นรถรุ่นเล็กก็จริง แต่ว่าอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วก็สมรรถนะต่างๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับ
ค่ะ
ตัว Single Motor ให้ระยะทางขับขี่ที่ไกลกว่าได้ถึงประมาณ 480 กิโลเมตรนะครับในขณะที่เป็นตัว Twin Motor เนี่ยจะวิ่งได้อยู่ประมาณนัก 460 กิโลเมตร ระยะทางต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับจะเห็นว่าเพียงพอต่อการใช้งานถึงแม้จะเป็นรถรุ่นที่
อืม
ไม่ได้ใหญ่มากนัก แต่ว่าถ้าถามในมุมของการใช้งานเนี่ยก็อาจจะเหมาะสมกับการใช้งานสำหรับกลุ่มลูกค้าหลายๆกลุ่มที่มองหารถที่ใช้งานในเมือง หรือว่าเดินทางไกลในระยะทางไม่ไกลมากนะครับนั้นด้วย ประโยชน์ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ได้รับความสนใจจากลูกค้าค่อนข้างมาก ประกอบกับราคาที่เรานำเสนอเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะตรงใจลูกค้าหลาย ๆ คนเลยทีเดียวก็ทำให้ตัว ความต้องการของลูกค้าเนี่ยก็ยัง ค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
ก็อย่างที่เห็นนะครับลูกค้าก็ให้ความสนใจ แม้กระทั่งในวันสื่อก็ให้ความสนใจเข้ามาเยี่ยมชมที่บูธกันเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ อะฮะนะคะก็เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าถ้าท่านใดนะคะที่สนใจเรียนเชิญกันได้เลยเรามีกันมากมายหลากหลายรุ่นจริงๆนะคะแล้วก็รวมถึงยังมาพร้อมกับ benefit ต่างๆด้วยงั้นเดี๋ยวในโอกาสนี้ค่ะมารีขอให้ทิ้งท้ายสำหรับโปรโมชั่นรวมๆของทาง VOLVO ไว้หน่อยละกันค่ะ
ครับก็ถ้าลูกค้านะครับพิเศษสุดเฉพาะในงาน Motor Expo หรือว่าอยากจะไปเยี่ยมชมที่ตามโชว์รูมนะครับ
อืม
dealer ต่างๆทั่วประเทศเนี่ยก็จะได้
ค่ะ
benefit เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดอกเบี้ยที่เราเริ่มต้นที่แค่ 0.69% นะครับประกันภัยที่เราเลือกได้ตั้งแต่
ค่ะ
1 ปีจนถึง 3 ปีนะครับแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่น และอย่างที่เห็นนะครับในพี่ๆรุ่นใหญ่เนี่ยก็ให้ผลประโยชน์ได้สูงสุดถึง
อืม
1 ล้านบาทงั้นก็เข้ามาเลือกชมเลือกซื้อดูรถรุ่นที่เหมาะกับเราที่สุดที่ตรงใจกับเราที่สุด แล้วก็คุยกับที่ปรึกษาการขายได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นท่านใดนะคะที่อยากจะเข้ามาสอบถามนะคะ เรียนเชิญกันได้เลยค่ะที่ VOLVO นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับในโอกาสนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ